สวัสดีครับ ทิดเขียวครับผม มื้อนี้นะครับผมพาพี่น้องมาชมนะครับ สวนนะครับสวนมะเขือเทศนะครับผม สวนมะเขือเทศนะครับของ พี่เสกสกลนะครับเพิ่นปลูกส่ง โรงงานหลวงดอยคำนะครับ นี่คือส่งโรงงานหลวงเลยนะครับ นะครับผม เป็นมะเขือ เทศสุก แดงงามครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องมาชมเราไปคุยกับเจ้าของสวนเพิ่นนะครับ มาถึงเพิ่นแล้วครับผมมาคุยกับเพิ่นนะครับ เจ้าของสวนพี่เสกสกุลนะครับ ผม เพิ่นกำลังเข้าน้ำเลยนะครับ สวยสวยมากครับมะเขือเพิ่น สวยมากมากเลยครับ สวยมากสูง เมตรกว่าๆพุ่นแล้วนี่ ตามตัวก็ยากนะครับผม เพิ่น บ่อยาก ปันใดพวกมันนี้เพิ่นยุ่งครับเล่นเข้าน้ำครับ สวัสดีครับผม นี่
ครับ
นี่เจ้าของสวนครับเจ้าของสวนพิเศษสกุลเพิ่นครับ เก็บเกี่ยวได้
พาพี่น้องมาชมบ่
ครับ เก็บเกี่ยวได้หลายตันแล้วบ่ไอ้
กะ กำลังสิฮอดสิบตัน
โอ้นี่คือส่งโรงงานอย่างเดียวนะครับ
ทั้งสอง
ทั้งสองเนาะ
โรงงานและกับตลาดผักสด
ตลาดผักสด
ตอนนี้กุกมันกะเริ่มเสริมโทรมแล้ว
มันเป็นฤดูของมันเนาะถ้าไม่ถ้าบ่ทันเนี่ยคือบ่ทันเลยนะ
มันกะ
ดูครับความสวยสูงมากเลยครับ
มันก็ตามอายุของพืช
ครับ
ตอนนี้มันก็มีการติดเชื้อติดอย่างแล้ว เพราะว่า บ่ได้ใช้ยา ฆ่าเชื้อรา เดี๋ยวมันสิเป็นอันตราย
อ๋อ อืม
เดี๋ยวมันสิเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคและก็ คนที่เฮามาเก็บเกี่ยว คือเฮาเป็นเจ้าของสวน
ครับผม
ต้องเน้น
ความปลอดภัยเนาะ
ต้องเน้นการใช้สารเคมี
ครับ เก็บเกี่ยวนี่คือต้องได้จ้างคนเก็บหน่อยเนาะ
ก็มีบ้าง
ครับเพราะว่าเอาบ่ทันเนาะมันมันมันหลายเกินครับดูครับดูแล
แม่น
ดูครับโอ้เยอะมากครับเพื่อน
ยาวไปพุ่นก็มี
ครับ ความเอาใจใส่ต้อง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 ดีๆเลยนะเนาะครับ
ก็รักษา ดีที่สุด
อันนี้
เพราะว่าเป็นพืชที่อ่อนแอ
อ๋อ มะเขือนี่เขาเรียกว่าชุดชุดแรกชุดสองครับอันนี้
ตัวนี้ถ้าเปรียบเทียบกับ เอาโควต้าโรงงานเนาะ
ครับ
ก็สิเป็นสุดสอง
ชุดสองนะครับ
สิเป็นสุดสองแล้วก็สิมีสุดสามปิดท้าย
สุดยอดครับ การดูแลเอาใจใส่ประสบการณ์การปลูกมาโจ้เพราะว่ายี่สิบปีนะผมเห็นไอ้ขึ้นมานี่นะ
กว่าอยู่
ครับ
แต่ไม่ขาดยี่สิบปี
ครับผมเห็นมาเฮ็ดมาตลอดเลยครับ
กะบ่มีงานทำ
แต่ก็ช่วงหลังนี่คือ
เป็นเกษตรก็ต้องทำไป
เข้ารวมกับโรงงานหลวงนี่ปีที่เท่าไหร่แล้วครับนี่
โย่ก็หลายปีแล้วได้
เฮ็ดน้ำเพิ่นนี่บ่ครับ
ครับ ก็เอาโควต้า กับเพิ่นไว้
ได้ ได้ยินข่าวดีมาว่ามะเขือสวนของอ้ายนี่คือ บ่ต้องคัดบ่ต้องหยังเลยเขาสั่งตีเป็นเฮ็ดน้ำผลไม้เลยเหรอครับเกรดดีเลยแม่นบ่
แม่น
คือบ่ต้องไปปะปนกับสวนอื่น
ครับ
นี่แหละครับ นี่คือคุณภาพ
กะ กะเฮาก็ต้องเน้น เน้นคุณภาพ คือการเก็บ ลูกโตได้ขนาดความสดได้ขนาด
ครับ
และก็ เน้นคือ สาร สารเคมีนะ
ครับ
ต้องระมัดระวังที่สุด
ครับ
ก่อนเก็บเกี่ยวสิบสี่วันต้องอ่านเอกสารกำกับ กำกับตัวยาให้ละเอียด
อืม ครับ
และมันสิปลอดภัยต่อต่อคนที่เขามาเก็บ
แล้วก็ผู้บริโภค
และกับผู้บริโภคมันสิเน้นคู่กันเลย
โอ้ นี่ครับนี่คือนี่คือนะครับ นี่คือความเอาใจใส่นะครับของลูกสวนนะครับ
ถ้าถ้าคนสวนยังใช้สารเคมีไป
ครับ
มันก็สิเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค ถ้าผู้บริโภคเป็นอันตรายแล้วใครจะซื้อของให้เรา
ครับ อ่า
ต้องคำนึง
สุดยอดครับสุดยอดเพราะว่า ส่วนของเพิ่นนี่ โรงงานลวงรับไปปุ๊บนี่บ่ได้ปะปนกับส่วนอื่นนะครับแยกนะครับเพิ่นให้แยกแล้วเพราะเพิ่นคุณภาพนะครับหลังจากที่ ส่งเขาปุ๊บนี่ เขาเขา เขาไอ้ ดูแลเขาดีไหมครับโรงงานเนี่ย
ดีครับ ดี
อืม
ทุกอย่างลงตัวหมด
ครับ
เป็นขบวนการของเขาเอง
ครับ
เรารอแต่ รับอัน บิน
รับบินอย่างเดียวนะครับผม
ครับ
เพราะว่า
ทุกอย่างสะดวกหมด
เฮ็ดกับเพิ่นมาหลายปีเนาะพี่เนาะ
ครับ
ความคือรู้ว่าสวนเราดูแลเอาใจใส่ดี คุณภาพได้ เนี่ยครับประมาณนี้ นี่
ลูกโต
ลูกนี่ครับ
เส้นผ่าศูนย์กลางต้องตามกำหนดคือสองเส้นขึ้นไป
ครับ
และกะ ลูกที่มีนอนเจาะกะคือบอกเก็บเข้าไป
ครับ
เพราะว่าเป็นมะเขือที่เสียแล้ว เฮาสิมีเก็บเข้าไปได้
อืม ครับ
เก็บเข้าไปกับของมันสิบ่มีคุณภาพเลยนะ
อืม
ตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวไปกับลายแล้วไดมันก็
จะ
ใกล้สิ
สิบตันน่าจะได้นะผมเห็นพี่คนไปเนี่ย
น่าจะได้เพราะว่ายัง
ผ่านผ่านหน้าบ้านทุกวันครับ
เพราะว่ายังบ่ได้เช็คเบิ่ง เจ้าของเลยนะ
รับโควต้าเท่าไหร่ครับปีนี้รับโควต้า
ก็ สามสิบสี่สิบตันนี่แหละครับ
โอ้โหดูครับดูดูสวนครับ ผมว่ายังน้อยสามสิบสิบตันดูครับพี่น้องดู
แต่แต่ทางโรงงานเขากะถ้าของของเฮาดีกะเขาก็ยืดโควต้านะ
โอ
ยืด้ให้
ครับ
ถ้าเราเก็บสวยล่ะ
อืม
นี่
นี่ครับโอ้ เด็ดออกมาให้ชมเลยบ่นี่
อืมนี่
ไซส์ระดับนี้ป่ะครับ
ไซส์นี้สวยเส้นผ่าศูนย์กลางสามเซ้น
โอ
เกือบสี่เซน เส้นผ่าศูนย์กลาง
สีก็
แต่สีสีนี่ยังรอ
ยังรอ
คือสีสียังไม่เต็ม
โอ้ต้องต้องขนาดไหนพี่ถึงถึงถึงจะ โอเคเข้าโรงงานได้แล้วประมาณนี้ โอ้ดีครับดูความสดดูความแตกต่างครับ
นี่ แล้วก็เอาควันออกนี่
อ๋อควันออกครับนี่คือ
นี่ความแตกต่างเห็นบ่
อ๋อฮะจะเป็นสีทองกับสีอ๋อครับผมนี่พี่น้อง
นี่ นี่
ดูครับนี่คือ
นี่ ผ่าน
โอ้นี่คือผ่านได้
ยังไม่ผ่าน
อ๋อ นี่คือ ความมาตรฐานนะครับ ประสบการณ์ล้วนๆนะครับสำหรับ พี่เสกสกล
ต้องคำนึงต้องคำนึง
นะครับ
ต้องคำนึงถึง ผลิตภัณฑ์
อยาก
ถ้าถ้าบ่คำนึงนี่กะ ถ้าบ่ผ่านเฮาก็ถือยุดชะงักได
โอ้ครับครับ อยากนะครับอยากชมแบบเต็มๆหรือว่าอยาก ชมวิธีเทคนิควิธีการนะครับเกี่ยวกับมะเขือเทศนะครับมาชมได้ที่ช่องของเพื่อนนะเพื่อนมีช่องนะพี่น้องนะ
นี่นะก็คือระบบ
เสกสกล Channel นะครับผม
ให้น้ำลาด
นี่คือระบบอะไรครับ
น้ำลาด
เอา
ลาด ให้น้ำแบบน้ำลาด
ครับผม
แต่เขาสิมีน้ำยศ
เอา
ของคนอื่นเขาสิมีน้ำยศ
อันนี้เราให้แบบให้แบบเต็มๆเลย
แม่น
ครับ
นี่ถ้าเก็บถ้าเก็บเข้าสู่ตลาด ตลาดผักสดเนาะ
ครับ
นี่สีนี้นี่
โอ้
แย้มดอกจานนี่
นี่คือเยี่ยมดอกจานนะฮะ
อ่าแย้มดอกจาน
อ๋อ
ควันต้องสวยนี่สด ตูดต้องเป็นตูดลิง
ดูครับ
นี่ลูกโตๆนี่
ดูความรู้ครับ
เส้นผ่าศูนย์กลางนี่สามเซนติเมตรขึ้นไป สวย
ฟังครับนี่คือความรู้ล้วนๆครับประสบการณ์ล้วนๆครับพี่น้อง นะครับอีกครั้งหนึ่งครับฝากช่องเพื่อนนะครับใครหรือว่าใครนะครับชอบเรื่องเกี่ยวกับเกษตรนะครับหรือว่า ช่องของเพื่อนครับเพื่อนมีช่องนะเสกสกล Channel นะครับเสกสอสลานะพี่น้องนะค้นหาได้เลยครับผม เพื่อน ทุกอย่างครับเกษตรกร ได้หมดครับ ดูครับ รับโควต้ามาสี่สิบตันครับปีนี้ ดูดูแลกันสองคนนะครับ เก็บเกี่ยวก็ต้องได้ จ้างคนงานนะพี่น้องนะ
บางที่ก็เก็บเกี่ยวเอง
ดูครับ สุดยอดจริงๆครับประมาณกี่ไร่ครับพี่ประมาณกี่ไร่
เมื่อวาน ตกไปประมาณสองไร่
สองไร่โอ้โห ถือว่าสวยนะครับสองไร่ได้สี่สิบตัน
เมื่อวาน วันก่อนนี่ ส่งกะร้อยตะกร้า เมื่อวันก่อนนะเมื่อวานนี่
โอ้โห
ร้อยตะกร้าแล้วก็คอเข้าน้ำเสก่อนแล้วก็สิเก็บใส่ตะกร้าแล้วก็ไปต่อ
พอต้องได้เก็บเรื่อยๆนะครับช่วงนี้
เริ่ม
เริ่ม
ทยอยไปเรื่อยๆเลอะลูกที่ผ่าน
ดูครับ
ลูกที่ผ่าน
โอ้ยดูครับ
แน่
เยอะมากครับ
นี่นี่
นี่คือผ่าน
สุดยอด
นี่คือสุดยอดจริงๆครับพี่น้องนี่คือเกษตรกร
สดเนื้อแข็งโป๊กได้นี่
นี่คือ เขาเรียกว่าประสบการณ์นะครับบ่มเพาะมา ผมเห็นผลปลูกมาในยี่สิบปี หรืออาจจะกว่านั้นนะครับยี่สิบปีนะผมเห็นแกแบบ สุดยอดครับ เขาเรียกว่าเข้าเข้าถึงแก่นแท้แล้วผมบอก คือเข้าโรงงานนี่คือแบบไม่ต้องไปปนกับสวนอื่นเลยสวนของแกนะครับแยกเฉพาะ เพื่อทำน้ำผลไม้เลยครับ คุณภาพ ความเอาใจใส่ได้หมดครับสวนนี้ โรงงานถึงกับเอาลังมาส่งถึงในสวนนะครับผม คิดดูครับกลัวไม่ได้มะเขือสวนของแกนะครับ สุดยอดมากจริงๆครับนี่คือเกษตรกรตัวอย่าง อีกคนหนึ่งนะครับที่คำวอดในวงการมะเขือเทศนี่มา โอ้ยี่สิบปีนะผมเห็นมาของสกลนครถือว่ามะเขือเทศสกลนครได้ดีสุดนะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ
เป็นครับ ถูกต้อง
ครับเพราะว่าอากาศอะไรทุกอย่างมันลงตัวหมดสกลนคร
แล้วก็การการดูแลคือการขึ้นค้าง
ครับการขึ้นค้าง
การขึ้นค้างนี่สิเอสเออมาคือเฮามีเสีย
ครับ
แล้วก็สีสดใส
ครับผม
มันมันมันสีบติดโคนติดหยังนะ
ครับ
สีมันสีสด แดงก็แดงสด
ครับ
เหลืองก็เหลืองสด
ครับ
เขียวก็เขียวสด
นี่ครับประสบการณ์ล้วนๆเลยนะครับ นะครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับพี่เสกสกลนะครับผมสำหรับ การให้ความรู้ให้ มาเยี่ยมชมสวนนะครับผม นะครับฝากพี่ฝากน้องได้ครับพี่
ก็ขอฝาก ช่องเสกสกล Channel อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องทุกท่าน นำครับ วันนี้ผมกับเสกสกลกับคอล่าไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ